นาจเป็นราชทานนามสมเด็จพระนางเจ้า พลเอกประยุทธ์ไม่กล้าเซ็นทุกวันนี้ยังไม่กล้าเซ็น
นี่ตอบให้แล้วนะว่าวันแมปเนี่ยลุงตู่ไม่ได้เซ็นนะคะไม่ได้เซ็น นะคะเพราะว่าก็ กลัวว่าจะมีผลกระทบเนาะซึ่งลุงตู่ก็ยกไปให้ กรมพัฒนาที่ดินเขาเป็นคนดูแลจัดการไปนะคะแล้วทีเนี้ย เอาเป็นว่าลุงตู่จบแล้วเนาะนะคะก็มีมติครม.แล้วแหละ นะคะก็ให้ มีการปฏิรูปที่ดินนะคะก็ต้องขอความคิดเห็นแล้วก็ จะมุ่งไปที่พื้นที่ที่ให้ประชาชนอยู่ ทำกินได้นะคะในตามพรบ.อุทยาน 2564 เนาะ 2562 นะคะมาตรา 64 เนาะที่อนุญาตให้ ประชาชนที่ทำกินนะคะ มายาวนานแล้วนะคะสามารถทำกินได้โดยไม่สามารถจำหน่ายถ่ายโอนได้อันนี้คือตามพรบ.อุทยาน นะคะซึ่ง นะคะ คือในยุครัฐบาลลุงตู่แก้ปัญหาตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการแยกไปแล้วว่ากลุ่มคนกลุ่มทุนนะคะที่เข้ามาทีหลังเนี่ยพวกรีสอร์ทพวกนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะเขาก็จะแยกเป็นอีกกลุ่มแล้วเขาก็มีการดำเนินคดีอยู่นะคะกว่า400คดี นะคะทีนี้คือเรื่องราวเหล่านี้มันควรที่จะ สงบแล้วก็จบไปโดยการที่ประชาชนก็อยู่ทำกินปกตินะคะตามพรบ.อุทยาน 2562 แต่ที่มันวุ่นวายนะคะแต่ที่มันวุ่นวายเนี่ย ทำไมประชาชนอยู่ดีๆอยากได้เป็นสปก.เนาะในเมื่ออุทยานพรบ.อุทยานเขาก็อยู่ทำกินได้เพียงแต่เขาไม่สามารถจำหน่ายจ่ายโอนเขาไม่สามารถขาย ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นสปก.เนี่ย มันก็จำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้เหมือนกันนะคะจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยด้วยความที่รัฐบาลนี้น่ะเขาเนี่ยนะคะได้ แก้กฎหมายใช่ไหมให้สปก.สามารถโอนเป็นโฉนดที่ดินได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถ เป็นโฉนดได้มันก็เลยทำให้ประชาชนอ่ะเกิดความอยากได้ขึ้นมานะเกิดความอยากได้ขึ้นมา คือเอาง่ายๆคือปัญหามันอยู่ที่รัฐบาลนี้นะคะที่คุณเนี่ยนะคะไปทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นก็คือมีโฉนด พอมีโฉนดเนี่ยประชาชนเขาก็อยากได้ไง เขาก็อยากได้เพราะเขาก็อยากขายหรือเขาก็อยากแบบ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือไม่ซึ่งมันผิดเจตนารมณ์ของพรบ.อุทยานนะเนาะ2562 ที่เขาบอกว่าไม่ให้ขายให้อยู่ทำกินอย่างเดียว นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือนอกจาก จะพยายามให้ ที่ดินที่ประชาชนอยู่เปลี่ยนเป็นสปก.เพื่อจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะไปแปลงเป็นโฉนดนะคะเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยยังไปรวมกับพื้นที่ที่ถูกดำเนินคดีด้วย นะคะซึ่งมติครม.นะคะปี66นะคะในยุครัฐบาลลุงตู่เนี่ย ไม่ให้ทำนะ ไม่ให้ทำไม่ให้กระทบกับคดีความที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ ไม่ให้กระทบ แต่รัฐบาลนี้สอดไส้เอาพวก ที่ดิน ที่ล่วง ลุกล้ำนายทุนนายเทินที่ไปปลูกรีสอร์ทเข้าไปรวมด้วยนะคะในส่วนที่เป็นของประชาชนจริงๆอ่ะนะคะที่เป็นประชาชนที่อยู่มาก่อนพรบอุทยาน นะคะอยู่มาก่อน 2524 นะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกคอมมิวนิสต์เก่าที่รัฐบาล ตอนนั้นน่าจะเป็นยุคพลเอกเปรมอะเนาะที่ ต้องการให้ เขาออกมาจากป่าแล้วเขาไม่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะก็อีกส่วนหนึ่งรวมแล้วประมาณ 100,000 ไร่แล้วทีนี้อีกแสนกว่าไร่เนี่ยนะคะอีกแสนกว่าไร่เนี่ยคือกลุ่มทุนที่อยากได้โฉนดไปด้วย รัฐบาลนี้ดันไป พ่วงมาหมดเลยอะแล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนออกหน้าเพราะประชาชนอยากได้โฉนดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าต้องการช่วยประชาชนแต่ในความรู้สึกเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่า ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดผลสุดท้ายประชาชนก็ต้องขายให้นายทุนแล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนพื้นที่อุทยานเป็นสปก.ปุ๊บไอ้พวกนายทุนทั้งหมดอ่ะ ก็จะหลุดคดีไงเพราะว่า เขาถูก อุทยานฟ้องอยู่ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นการนิรโทษกรรมให้กับไอ้พวกนายทุนพวกนั้นไปด้วยเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราคัดค้านนะเนาะ นะคะส่วนประชาชนอ่ะ คุณต้องเข้าใจนะว่า ที่ดินตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่ของคุณ คุณมาอยู่ผิดกฎหมายเนาะแต่ถึงแม้คุณจะมาอยู่ก่อนที่จะเป็นอุทยานก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นมันเป็นป่าสงวนเนาะเป็นป่าสงวนเขาก็ไม่ให้คนอยู่อยู่แล้ว แต่คุณเข้ามา ถางอยู่กันแล้วก็ ตั้งแต่บรรพบุรุษของคุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยคุณก็มาแบบผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะแต่รัฐบาลนะคะเขาก็อนุโลมให้คุณอยู่ได้แต่ห้ามขาย เนาะห้ามขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแม่ติ้วก็คิดว่ามันก็ยุติธรรมแล้วนะมันก็แบบมันก็ต้องแบบ ยอมรับตรงจุดนี้ว่าคุณอยู่ได้ แต่คุณไม่ได้โฉนด นะคะแต่คุณไม่ได้โฉนดก็ให้คุณอยู่ไง แต่ถ้าคุณอยากได้โฉนดแสดงว่าคุณไม่อยากอยู่ละคุณอยากขายหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกนายทุนนักการเมืองพวกข้าราชการนะเขาจะเอาพวกคุณเป็นข้ออ้างและให้พวกคุณออกหน้าแล้วพวกคุณก็จะกลายเป็นจำเลยสังคมนะคะที่คนไทยส่วนใหญ่อะ เขารู้สึกว่าพวกคุณอะโลภ อยากได้ ทั้งที่คุณเข้ามาอยู่ผิดกฎหมายตั้งแต่แรก แต่อนุโลมให้อยู่ได้ เนาะ ซึ่งแม่ติ้วคิดว่า อะไรที่มันเป็นของเราอะค่ะโดยชอบด้วยโดยชอบธรรมโดยชอบด้วยกฎหมาย เราก็ควรที่จะพอใจแค่นั้นแหละนะคะถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยพรบอายุ อุทยาน 2562 เขาก็ให้คุณอยู่อ่ะ เขาไม่ได้ไล่ที่คุณไปเพราะฉะนั้นคุณก็คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่า ก่อนหน้านี้คุณก็ตั้งแต่บรรพบุรุษคุณมาอยู่อ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าขายไม่ได้ไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่มีโฉนดเขาก็อยู่กันมาแบบนี้เพราะฉะนั้นณวันนี้น่ะอยู่ดีๆคุณ อยากได้แต่เนี้ยก็คือจะไปโทษประชาชนก็ไม่ได้นะก็ต้องโทษรัฐบาลน่ะ นะคะที่ เอาที่ดินสปก.มาออกโฉนด นะคะแล้วก็เลยทำให้ประชาชนเขาก็อยากได้ เขาก็อยากมี นะคะใช้วิธีการเหมือนเดิมๆอะค่ะ นะคะแล้วก็ใช้ประชาชนเป็นข้ออ้างนะคะ ก็เหมือนเป็นการนิรโทษกรรมให้กับพวกนายทุนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็ไปสืบดูนะว่านายทุนคนนั้นคือใครสังเกตนะ นางบงนางแบกแดงนะคะนางบงนางแบกส้มไม่พูดเรื่องนี้เลย นะคะเพราะว่าถูกดำเนินคดีอยู่ในคดีนี้มีคน ใกล้ชิดสนิทชิดเชื้ออยู่ในคดีนี้หรือเปล่าที่อุทยานฟ้องนะคะ ซึ่ง ตรงนี้แน่นอนที่สุดว่าคนไทยด้วยกันนะคะ ไม่อยากให้คนไทยด้วยกันเดือดร้อนหรอกค่ะ แต่อะไรที่มันไม่ควรได้ หรืออะไรที่ได้ไปแล้ว ทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองแม่ติ้วก็อยากจะให้ ประชาชนทุกคนนะคะมองถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมืองไว้เป็นหลักเนาะ เพื่อส่วนรวมเป็นหลักเนาะคืออย่าเห็นแก่ตัวเลยเนาะเพราะว่าประเทศเราพังนะคะประเทศเราพังแล้วเราเลือกผู้นำดีๆผู้นำแย่ๆเข้ามาโกงกินทุจริตคอร์รัปชันนะคะประเทศชาติบ้านเมืองแล้วทำให้ประเทศเสียหายแล้วเราก็ลำบากอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของคนนี่แหละ นะคะที่รับเงินเขาที่ช่วยเหลือเขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาโกงเขาทุจริตคอร์รัปชัน นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ ผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วล่ะ ที่จะต้องฟังเสียงประชาชนอะเนาะคือในยุคลุงตู่ก็เคยมีกรณี ให้คนนะคะซื้อที่ดินให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้1 ไร่นะคะถ้ามาลงทุนในประเทศ 40 ล้านนะเนาะอันนี้มันก็เป็นวิธีการที่ดึงนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้น แต่พอประชาชนคัดค้าน อันนี้ก็ตกไปนะคะ แล้วก็เรื่องนี้แม่ติ้วก็หวังว่านะคะ ถ้าประชาชนคัดค้านก็หวังว่ารัฐบาลจะไม่เดินต่อนะคะ แต่เห็นนายกเศรษฐาว่าต้องทำต่อให้ได้ เอ๊ะ ยังไงพวกเธอนะ น่าสงสัยนะ ว่าทำไมจะต้องเร่งขนาดนี้เนาะตั้งแต่ออกโฉนดแล้วเนาะ